สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่บ้านสวนยินดีอำเภอพรเจริญนะครับ เมื่อวานฝนตกลงมาก็ได้เวลาที่จะ เตรียมพื้นที่นะครับสำหรับการปลูกผักหวานป่าด้วยเมล็ดนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำการเพาะอีก เท่าไหร่ประมาณ 15 วันเนาะให้มันออกราก นี่คือเม็ดผักหวานสำหรับฤดูกาลนี้นะฮะที่จะ เพาะในฤดูกาลนี้เนาะ นี่เม็ดใหญ่เม็ดสวยมากนะครับ เม็ดสวยมากเลย เนาะ ก็ ล้างได้เท่าไหร่แล้ว จากวันที่ล้างถึงวันนี้จากการผึ่งลมนะล้างแล้วก็ผึ่งลมไม่ได้ผึ่งแดดนะครับ ก็ประมาณ 5 วันแล้วนะก็โอเค อัตราการงอกก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 80-90% อยู่นะครับ เพราะถ้าเลยไปอีกสัก 15 วันนี้อัตราการงอกก็จะลดลงน่าจะเหลือประมาณสัก 70% ประมาณนี้เนาะก็คือยิ่งเอาไว้นาน อัตราการงอกก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ถามว่าการปลูกหอนป่าด้วยเมล็ดนั้นมีข้อดีอย่างไรข้อดีก็คือได้รากที่แข็งแรงนะครับโตเร็วด้วยนะครับ อัตราการเจริญเติบโตนั้นสูงมากนะครับ สูงมากเลยนะครับ เพราะว่าเราเริ่มต้นที่ระบบรากดีนะครับ ก็อย่างที่หลายๆคลิปที่ ผมได้ทำออกไปนะครับ ปีนี้ก็มีเมล็ดผักหวานป่าเยอะอยู่ก็หลายพันเมล็ดนะครับ ก็ทั้งจากในสวนของตัวเองด้วยแล้วก็ จากสวนของเพื่อนด้วยนะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจนะครับเมล็ดผักหวานป่านะครับ ยอดเหลืองนะครับผักหวานป่ายอดเหลือง ซึ่งปรากฏเป็นผักหวานป่าที่ เป็นที่นิยมนะครับ ท่านใดสนใจก็ลอง ทักมานะครับ ใต้คลิปนี้ก็ได้หรือว่าที่เบอร์ 0892736905 นะครับ แอดไลน์ ID นะครับเป็นชื่อบ้านสวนยินดีนะครับ จำหน่ายเม็ดละ 2 บาทครับ เม็ดละ 2 บาทนะ200 เมล็ดขึ้นไปก็จัดส่งให้ฟรีนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็ค่าส่งก็ประมาณ 50 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ครับ โอเคครับ ปีหนึ่งก็ปลูกครั้งเดียวนะครับ มันไม่สามารถเก็บเมล็ดได้นะครับ ผมเคยทดลองเก็บดูแล้วมันอัตราการงอกมันน้อยมากเลยนะครับ โอเคครับผมท่านใดสนใจก็ลองทักมานะครับ อย่างเร็วเลยครับ เพราะว่าไม่เก็บนะครับ ก็คือพ้นจาก สัก2-3 สัปดาห์ 20 วันนี้ผมก็คงเอาลงแปลงทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ